สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาทดลองใช้งานบล็อกไฟฟ้าไร้สายของทางค่ายโอซูกะกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น OSID แปดสามสอง สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจเลือกซื้อบล็อกไฟฟ้าไร้สาย ลองดูคลิปนี้จนจบแล้วก็เอาไปพิจารณากันนะครับ ซึ่งคลิปนี้อาจจะค่อนข้างยาว ก็เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพการทำงานให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับบล็อกกระแทกรุ่นนี้ทางโอซูกะเคลมว่ามีแรงบิดขันออกสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร และมีแรงบิดขันเข้าระดับที่สามสูงถึง เก้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรผมก็ได้เริ่มทดลองการใช้งานโดยการขันน็อตยึดใบมีดเครื่องตัดหญ้ารถไถกันนะครับ ตามมาด้วยน็อตยึดหลังคาโครงรถไถกันนะครับซึ่งน็อตจุดนี้ขึ้นสนิมค่อนข้างเยอะ
เอานะ
ผมก็ได้ทำการฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เพื่อป้องกันเกลียวน็อตเสียนะครับ ลืมบอกไปว่าบล็อกรุ่นนี้จะเป็นบล็อกรุ่นใหญ่สุดของทางโอซูกะ ผมก็นำมาทดลองกับงานใหญ่ๆอย่างงานถอดน็อตรถไถกันนะครับ ตรงจุดนี้สังเกตได้ว่าถอดออกง่ายสบายทุกตัวเลยนะครับ ก็อาจจะเนื่องจากน็อตยังไม่ได้เบอร์ใหญ่มากนะครับ และสำหรับจุดต่อไปนี้จะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพื่อนๆรอรับชมกันได้เลยนะครับ
ตรงที่สวยก็ไม่ต้องไหมนะ
ตรงจุดนี้จะเป็นน็อตยึดสาแหรก
เดี๋ยวเอาดิบๆเดี๋ยวก็ตัดตัดตัดแล้วไปเอายัง
นะครับ ซึ่งจะติดกับบังโคลน ซึ่งมันมีดินถมมิด หัวน็อตเลยนะครับ ทีมงานผมก็ได้แคะดินออกจนหมด แล้วก็ทำการทดลองถอดกันนะครับ ทดลองขันออกครั้งแรกไม่ออกนะครับ สังเกตได้จากหัวน็อตนะครับ ผงสนิมกระจายเต็มเลยนะครับ เมื่อไม่ออกก็ได้ทำการฉีดน้ำมันอเนกประสงค์เพื่อเป็นการคลายเกลียวไปในตัวนะครับ เนื่องจากจุดนี้ใกล้กับบังโคลนแล้วก็ล้อนะครับทำให้มีดินขึ้นมากองสะสมน็อตเลยเกิดเป็นสนิมทั้งทั้งสองตัวเลยนะครับ และก็ได้ทำการทดลองถอดเป็นครั้งที่สองนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ออกเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นการทดสอบประสิทธิภาพของบล็อกกระแทกรุ่นนี้นะครับ ก็ได้เอาบล็อกอีกรุ่นอีกยี่ห้อนะครับ มาทดลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่นะครับของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับก็ไม่ออกเช่นกันนะครับ และก็ได้ทดลองถอดเป็นครั้งที่สามโดยการเปลี่ยนลูกบล็อกเป็นลูกบล็อกแบบสั้นนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำหรับการทดลองในครั้งที่สามนี้น็อตเริ่มมีการขยับบ้างแล้วนะครับก็ได้ทดลองขันเข้าแล้วก็ขันออกขันเข้าและขันออกเพื่อเป็นการขยับให้น็อตมีการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็ได้ทำการฉีดน้ำมันเพิ่มนะครับ แล้วก็ทดลองอีกครั้งหนึ่ง
มุ่นเลยเลยเว้นมาแล้ว ตัวนี้ ต่อยไหมตัว
หลังจากได้ทดลองทำการถอดไป ห้าถึงหก ครั้งสรุปว่าน็อตตัวนี้ขันไม่ออกนะครับ ก็ได้จบด้วย แก๊สตัดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันนะครับ เมื่อเอากับบล็อกไม่ออกก็ได้ลองด้ามบล็อกแบบยาวพิเศษก็ไม่ออกนะครับ น่าจะด้วยเนื่องจาก น็อตเกลียวมันเสียแล้วด้วยนะครับ ขันยังไงก็ไม่ออกนะครับ ก็สุดท้ายได้ใช้แก๊สตัดนะครับ
คาดด้วยนะ
ตอนนี้ก็มาได้ครึ่งทางของคลิปนี้แล้วครับ เดี๋ยวระหว่างดูคลิปมาฟังสเปคของบล็อกตัวนี้กันบ้างนะครับ ก็เป็นขนาดหัวจับลูกบล็อกขนาด หนึ่งทับสอง นิ้วหรือขนาดลูกบล็อกสี่หุ่นนั่นเองนะครับ เป็นมอเตอร์ชนิดไร้แปรงถ่านหรือมอเตอร์ brushless นะครับ ความยาวของตัวเครื่องอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักตัวเครื่องเปล่านะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม ค่อนข้างหนักนะครับ เนื่องจากตัวมันใหญ่ แล้วก็น้ำหนักรวมแบตเตอรี่ขนาด ห้า แอมป์ที่แถมมาในชุด รวมเป็น สองจุดห้าเจ็ด กิโลกรัมนะครับ สองกิโลครึ่งกว่าๆนะครับ กลับมาดูคลิปการทำงานของบล็อกตัวนี้กันต่อนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดยึด โครงหลังคาที่ด้านหลังรถไถนะครับ ก็ตรงจุดนี้น็อตอาจจะไม่ใช่เบอร์ใหญ่มาก แต่น็อตตรงจุดนี้ไม่ได้ถอดเกินสิบปีแล้วนะครับ ก็ออกง่ายๆทุกตัวนะครับ นี่ ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดยึดโซ่ แขนข้างรถไถนะครับ ก็ออกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เบอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เบอร์น่าจะสามสิบขึ้นแล้วครับตอนนี้ ส่วนตรงจุดนี้จะเป็นน็อตขนาดเบอร์ ยี่สิบสี่ เป็นน็อตยึดสาแหรกหรือตัวตัวยูที่เสื้อเพลาล้อหลังด้านซ้ายนะครับ ก็ออกง่ายๆทุกตัวนะครับ ส่วนของบล็อกไฟฟ้าไร้สายรุ่น แปดสามสอง ตัวนี้นะครับ ทางโอซูกะแนะนำว่าโปรดหลีกเลี่ยงการใช้งานกับแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กกว่า สี่ แอมป์ ซึ่งเขาจะแนะนำให้ใช้เป็นแบตตั้งแต่
เราเปิดต้องการที่หวา
ห้า แอมป์เพื่อประสิทธิภาพการใช้งานที่ดียิ่งกว่านั่นเองนะครับ ก็ใช้งานได้ตั้งแต่ สี่ แอมป์ถึง เจ็ดจุดห้า แอมป์ส่วนแบต สอง แอมป์เขาไม่แนะนำให้ใช้นะครับ
อันนี้สภาพนี่เอาโอ้หมด อืมอย่าเป็นนิ่มเนาะ นิ่มก็นิ่ม
สำหรับน็อตยึดสาแหรกตรงจุดนี้ออกง่ายผ่านสบายทุกตัวนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน็อตยึดโครงใบดันดินหน้านะครับ ก็เบอร์สามสิบกว่าเช่นกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ ลุ้นกันเลย ซึ่งตรงจุดนี้น็อตจะค่อนข้างใหญ่นะครับ กว่าน็อตจะเริ่มทำการคลายตัวก็ใช้เวลาประมาณห้าวินะครับ ซึ่งทางโอซูกะเขาเคลมว่าถอดน็อตใหญ่ได้สบายเนื่องจากมีค้อนลูกตีขนาดใหญ่เป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีอัตราการกระแทกต่อนาทีอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ไอ พี เอ็ม นะครับ แล้วก็มีความเร็วรอบต่อนาทีอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ ในระดับความแรงเบอร์ที่สามนะครับ ตรงจุดยึดคานใบมีดตัวนี้ก็จะมีน็อตยึดทั้งหมดสองตัวนะครับ ก็ออกผ่านง่ายๆทั้งสองตัว นี่ครับ ตัวที่สองก็กำลังจะออกแล้วนะครับ มีน้ำไหลออกมาด้วย น้ำรู้เข้าไปได้ยังไงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน็อตยึดเสาโครงหลังคานะครับ ซึ่งจะยึดติดกับบังโคลน ตรงจุดนี้น็อตไม่ได้เป็นเบอร์ใหญ่มาก แต่ก็ขึ้นสนิมนะครับ เอาง่ายๆก็คือรถไถคันนี้ขึ้นสนิมทั้งคันนะครับ และตรงจุดนี้จะเป็นน็อตยึดเสื้อเพลาล้อหลังนะครับ ก็จะต้องทำการถอดเพื่อเอ่อเอาออกมาเปลี่ยนซีลล้อหลัง ก็เป็นน็อตเบอร์ยี่สิบสี่ จุดนี้มีน็อตทั้งหมดหลายตัวนะครับ น่าจะเกินสิบตัว ก็บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่ถอดออกนะครับ ออกหมดทุกตัวเลยนะครับ นี่ผมมาถ่ายไม่ทันนะครับ และเมื่อเอาเสื้อเพลาออกมาแล้วก็จะเจอลักษณะด้านในเป็นแบบนี้ น็อตที่อยู่ด้านในเราก็ใช้ด้ามต่อบล็อกยาวเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อให้เราเข้าถึงหัวน็อตแล้วก็ทำการถอดออกมาได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ได้มาถึงในส่วนของท้ายคลิปแล้วนะครับสำหรับใครที่ได้รับชมคลิปนี้ผมก็หวังว่าคงเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกหาบล็อกกระแทกไว้ใช้งานให้เหมาะสมกับหน้างานของตัวเราเองนะครับ <coughs> ซึ่งทางโอซูกะก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นอย่าง ห้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งผมก็มีใช้งานเป็นตัวแรกในชีวิตผมเลยนะครับ ก็ใช้งานมา สอง ปีจะเข้า สาม ปีนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้งาน เวลาไปออกงานรถไถผมก็เอาติดรถไปทุกครั้งนะครับ เผื่อมีปัญหาเราจะได้ซ่อมบำรุงได้หน้างานเป็นเบื้องต้นนะครับ แต่ในส่วนรุ่น OSID แปดสามสอง ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหญ่สุดในบรรดาตระกูลบล็อกกระแทกไร้สายของทางค่ายโอซูกะนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับหน้างานที่ค่อนข้างเป็นงานใหญ่นะครับ อย่างเช่นงานรถกระบะ รถบรรทุก แล้วก็อย่างรถไถในคลิปที่ทุกท่านได้รับชมในตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างรับจบได้เลยนะครับ ส่วนจะมีน็อตบางตัวที่ถอดไม่ออกก็คือส่วนใหญ่จะเป็นน็อตที่มีปัญหาเกลียวเสียนะครับ ก็ค่อนข้างประทับใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ส่วนใครสนใจในการเลือกซื้อก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ เขามีประกันให้หกเดือน ส่วนผมไม่มีขายนะครับ ขอบคุณครับ